สวัสดีค่ะ เซลแนน mg นะคะ วันนี้แนนอยู่กับ เอ็ม จี ห้า นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูกันว่าเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมด้วยกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ และก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ มาพร้อมด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ และในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เป็นสีทูโทนดุดันแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเขาเรียกว่าเป็นไฟท้ายกรงเล็บเสือดาวนะคะ แล้วมาดูด้านหลังกันค่ะลูกค้า โอเค ตามมาดูภายในกันนะคะ อ่าภายในของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับโทรศัพท์หรือเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ภายในสีแดงดำนะคะ ด้านบนก็จะมีซันรูฟด้วยนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปนะคะ กุญแจ push start นะคะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ เพียงแค่สัมผัสก็สตาร์ทได้เลย ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ แนนจะมานำเสนอโปรของเดือนนี้แล้วกันเนาะ เรียกว่าโปรสุดคุ้มจริงๆ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแค่นี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ลูกค้ายังได้ในส่วนของประกันชั้นหนึ่งฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีช็อตที่สองด้วยนะคะ ก็คือว่าเราแถมชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ไปเลยนะคะ รอบคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูชุดแต่งรอบคันกันเลยค่ะมาดูโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมานำเสนอกันบ้างนะคะ โปรโมชั่นของแนนค่ะ เรียกว่าโปรดาวน้อยนะคะ ก็คือใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ สามารถออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งแถมฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ของแถมอย่างอื่นอีกมากมายหลายรายการค่ะ ยังมีในส่วนของชุดแต่งรอบคันสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้แถมฟรีกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามากับทางเพจเราวันนี้นะคะ ยังไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะ ยังมีพิเศษกว่านี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็เม้นเข้ามาคุยกันในเพจเรา แล้วก็มีการจองเกิดขึ้นนะคะ เราจะแถมฟรีสำหรับหมอนสวยๆ เท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โปรโมชั่นที่แนะนำเสนอค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาทางเพจหรือช่องทางด้านล่างของเราได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามทางเพจเราด้วยนะคะ เพจ mg โปรดี กรุงเทพสมุทรปราการนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ